เลยครับ
178 กับ 180 ครับ
คู่นี้ครับ สดกับเก๋าของจริง สดก็กางเกงขาวครับเรซ่ามาเนซาร์ครับเก๋าก็กางเกงดำครับสถานฟ้า
โอ้โหแล้วใส่นวมเล็กๆ hardcore นี่โอกาสโดนนี่มัน โอ้โห
ใส่สวยครับลูกนี้ครับสถานฟ้า
แม่ไปไม่ลามาไม่ไหวเอาง่ายๆครับบอกนิ้วครับ
แม่ออกลูกงองแงเล็กๆครับ
<laughs> สถานฟ้าไม่สนนะครับ หมัด 1-2 เรซ่าขยับเจอแข้งซ้ายครับ
โอ้โหฮุกซ้ายแรงจริงๆครับ ทำเอาเซไปเล็กๆครับสถานฟ้า
โอ้แต่ก็ยังนิ่งอยู่ครับ ไม่รีบครับสถานหัวซ้ายคืน โอ้
แม่เข้าไปบอกนะครับทิ่มตาครับ
ก็สถานฟ้าบอกโนโนครับ กรรมการทวัชชัยทองฤทธิ์บอกก็ว่ากันไปตามเกมครับ
แม่บางทีเรื่องจิตวิทยาก็มีส่วนนะครับ ไม่ได้จิ้มบอกจิ้มนี้สถานฟ้าอาจจะมีลังเลมีเสียสมาธิครับ นี่ครับแข้งขวามาแล้วครับเรซ่า
โอ้สถานฟ้านี่แกนิ่งมากครับ
โอ้โหสับพับนอกแรงครับ
ก็โอ้โหซ้ายคืนก็หนักๆครับ
เล่นกันหนักๆเลยครับตั้งแต่ยกแรกครับ
เสียบเข่า
แทงเข่า เจาะล่างมาครับเรซ่าครับเจอสถานฟ้าหนักๆรัดไว้ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาครับ
โอ้สถานฟ้าแกนิ่งมากครับไม่ตกใจเลยครับ เรซ่านี่มาอย่างหนักอย่างแรงเลยครับ เนี่ยครับหัวซ้าย โอ้สถานฟ้าแกก็ยังหน้าเฉยๆครับ โอ้ย
โอ้โหหน้าแดงเลยครับเรซ่า
เจอเข่าเข้าไปสอนในใจเฮือกเลยครับ
เล่นงานลำตัวไม่ถึงนะครับเรซ่า สถานฟ้านิ่งๆครับงัดอัปเปอร์คัตขวา รอ โอ้โหฮุกซ้ายครับดีว่าไม่โดน
โอ้ดึงได้ทันครับสถานฟ้า คู่นี้นี่ มีลุ้นทุกจังหวะจริงครับ
นี่เหวี่ยงมาแต่ละช็อตนี่น่ากลัวจริง
หัววันเลยครับ
ไต่มาไต่คืนครับ เริ่มจะเดินเบียดเร็วขึ้นเลยนะครับสถานฟ้าอ้าวโดนตัดครับล้มลงไป
เอาคืนโอ้โหทันทีทันควันครับอ่ะ
เอาคืนโอ้ โห มันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ครับเด็ดมวยเดือด
โอ้เดินลุยบ้างแล้วครับสถานฟ้า เสียบเข่า ยังครับเรซ่ายังไล่แขนสู้อยู่ครับ
โอ้เหวี่ยงหมัดน่ากลัวครับเรซ่าครับเหวี่ยงหมัดกว้าง ล็อกมาบิดโอ้โห
โอ้
ขอแทบหักครับลูกนี้
โห แข็งแรงครับสถานฟ้า โอ้จิ้มขวา
จะงัดศอกครับสถานฟ้า
โอ้เรซ่ายังไงครับ
โอ้ย
โอ้ยโดนอัปเปอร์คัต เสียบเข่าอีก โอ้มีสับศอกอีกโอ้ยเรซ่า
โอ้ชุดนี้นี่ถือว่ามาแค่ออเดิร์ฟนะครับ
โอ้หน้าตาเหยเกไปเลยครับ
แหม main course ยังไม่มาครับอัปเปอร์คัตมาแล้วครับตามด้วยเข่า
โอ้โห ก่อนนี้รูดไปถึงเอวเลยครับเรซ่า
เริ่มจะเงียบแล้วครับเรซ่าเจอศอกอีกแล้วครับ ศอกขวาหมัด 1-2 ตามด้วยเข่าโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ สถานฟ้า
โอ้ถึงเวลาบุกนี่น่ากลัวจริงๆครับสถานฟ้า
เริ่มเงียบครับเรซ่าเริ่มเงียบแล้วเตะซ้ายไม่โดนอีก
โอ้ ชักจะโฉงชางซะแล้วครับเรซ่า
โอ้โหแบบนี้อิ่มเข่าแน่ครับ
โอ้
ถีบยันไว้ถีบซ้ายถีบขวาครับ
โอ้จะจิ้มลำตัวครับสถานฟ้าเฉยๆครับดูเข่าครับ โอ้อาการไม่ดีครับเรซ่า โอ้โดนศอกอีก
โอ้เริ่มจะเปรี้ยครับเริ่มจะเปรี้ยลงไปยังเห็นได้ชัดเลยครับ เจอเข่าของธนันชัยไปของสถานฟ้าไปครับ
โอ้หน้าตาแกก็ยังนิ่งอยู่นะครับสถานฟ้าขณะที่เรซ่านี้หน้าแดงไปหมดแล้วครับตอนนี้
โอ้โห แม่มันก็เตะจุดโทษเลยครับเข่าเมื่อสักครู่
โอ้ หมัดอัปเปอร์คัตอีกจับมาตีไหมตีโอ
เอามือลงไปบังเลยครั้บ
ย
ขอหนีก่อนครับขอเบือนหน้าหนีก่อนเข่า
ตับไตไส้พุงเป็นไงครับเรซ่า มีอีกไหม กอดโอ้โหดูหน้าครับเรซ่าเป่าปากอัปเปอร์คัตอีกแล้วตีอีกแล้ว
โอ้โหวันนี้ตีลุกช้าหน่อยครับเรซ่าครับจิ้มลำตัวครับยังหวังจิ้มลำตัวนะครับ กะจะให้สถานฟ้านี่หมดแรงอ่อนแรง โอ้สถานฟ้านี่โดนพับนอกไปนี่ก็แดงเหมือนกันนะครับ จะหักครับไม่ล้ม
โอ้หน้าตานี่ปูดไปหมดแล้วครับเรซ่าครับ แดงก่ำครับโดนเข่าอีกแล้ว
โอ้โห โอ้แต่ละทีแต่ละช็อตเนี่ยมัน จุกจริงๆครับ
โอ้น้ำหนักเข่านี้เห็นความแตกต่างเลยครับ
เข้ามาครับเจอแข้งซ้ายแข้งซ้ายอีก โอ้ตอนนี้หมัดของเรซ่านี่แทบจะทำอะไร สถานฟ้าไม่ได้เลยครับ
โอ้แต่ต้นขาซ้ายของสถานฟ้านี่ก็แดงเถือกเหมือนกันครับเขียวแล้วด้วยครับ
แต่เก็บอาการดีจริงๆครับสถานฟ้าครับ
โอ้ไม่เหมือนเรซ่าครับ ไม่เก็บเลยครับอาการ เจ็บก็บอกเจ็บครับเรซ่าบอกแบบนั้นนะครับ
หักเอาไปโอ้เสียบเข่าซ้ายครับ
โอ้ยดูขาอ่อนเลยครับ อีกนาทีครึ่งครับ โอ้โหจิ้มเบาๆแล้วล่ะครับเรซ่า
มาตีสูงๆหน่อยครับตีสูงๆหน่อย
จะซื้อด้วยหมัดครับเรซ่าแต่มันจะต่อยไม่ง่ายเลยครับ สถานฟ้าก็ไม่ใช่เป้านิ่งซะด้วยครับ เดินมาเดินแข้งซ้ายอีกครับ เสียบขวา
เริ่มจะช้าลงแล้วนะครับเรซ่า ต้นยกนี้คึกคักครับพอกลางยกนี้ก็อย่างที่เห็นครับเริ่มจะเปลี้ยครับ
ขณะที่สถานฟ้านี่ก็ออกแนวคุมแล้วล่ะครับ
โอ้ตามเข้าไปอัดเข่าครับ จิ้มลำตัว
โอ้ยห่มตีหลังไปอีกครับ
เห็นเข่านี่ต้องหันหลังไว้ก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับโดนไม่โดน
ทีบ โอ้แข้งขาชักจะโยกไม่ค่อยขึ้นแล้วครับเลซ่าครับ
ก็เริ่มผ่อนคันเร่งแล้วครับสถานฟ้า
เบาๆครับ โอ้เลซ่าเองก็แม่พร้อมจะโอนเอ็นตามแล้วล่ะครับ โอ้ยแตกหรือเปล่าครับ
โอ้ยแตกเลยโอ้โห
โอ้หมัดเดียวเลยครับ
มาเสียเลือดจนได้ครับช่วงปลายยกครับ
ปัญหาครับสถานฟ้าศิษย์สองพี่น้องครับจอมเก่าจากสงขลาครับวันนี้เอาชนะคะแนนไปได้แบบสุดมันจริงๆครับ